ครับก็ต่อจากคลิปที่แล้วนะครับผมที่เป็น Timney ถามว่า Timney เนี่ยอ่าเนี่ยปัญหาอย่างหนึ่งคือ เนี่ยครับเทียบให้ดู จะเห็นจุดของ อ่ะดูใกล้กล้องโฟกัสไหมเอ่ย เห็นไหมครับเขาจะอยู่เตี้ยกว่านะอันนี้ไม่มีสปริงนะครับผมถ้ามีสปริงเขาจะขึ้นมา นี่ ขึ้นมาก็ไม่เยอะเพราะอะไรเพราะนี่ไง รูตรงเนี้ย เขาจะมีสลักอยู่ใน housing ตัวนี้ ผมต้องดันสลักออกเพราะข้างในเนี้ยจะมีสปริง จะมีสปริงมีสปริงอยู่ พอใส่สปริงปุ๊บ เอานี่วางลงไป แล้วก็ใส่สลักเนี่ยตำแหน่งเขาก็จะอยู่ประมาณนี้ตำแหน่งเขาอยู่ประมาณนี้ นี่ตำแหน่งเขาอยู่ประมาณนี้ครึ่งครึ่งของ ครึ่งของครึ่งของรูเนี่ยเนี่ยประมาณนี้ครึ่งหนึ่งอ่ะเดี๋ยวผมหาสปริงเมื่อกี้สปริงมันหล่นอยู่แถวนี้ อ่ะไม่เป็นไรเดี๋ยวค่อยหาแล้วกันแต่ว่าดูคลิปที่แล้วคงเข้าใจแหละ วิธีการทำ แน่นอนผมต้องทำ ทำการเชื่อมเลเซอร์ต่อขึ้นมาตรงนี้ ให้ของเขาสูงขึ้น สูงเหมือนกับ Glock Performance เพราะ Glock Performance เนี่ย เวลาหลักการทำงานเดียวกันเลยครับเป๊ะๆเลยก็คือ อันนี้คือบีบไกเล่นยุบตัว พอ กดเดี๋ยวกดให้ดูนะ เห็นไหมครับขึ้นสูง พอปล่อยปุ๊บ ตก แต่ตกเนี่ยมันมันจะไม่ลั่นนะเพราะเพราะของเขาสูงอยู่ ต้องบีบถึงจะลั่นเดี๋ยวประกอบให้ดู นะครับ คลิปนี้จะได้ไม่ยาวมากอันนี้ไม่ ไม่ลั่นนะ เห็นไหมครับ นี่เดี๋ยวปล่อยสังเกตดูนะ มันจะยุบตัวลงนะ เห็นไหมครับ อ่าเห็นไหมครับ เนี่ยจะยุบตัวลง แต่ของเขายาวฮะมันก็เลยไม่นั่นไม่ไม่ ไม่ลั่นไม่ลั่นต่อนอกจากเราจะบีบไก โอเคส่วนอันนี้น้ำหนักไกเท่าไหร่เดี๋ยวผมวัดให้ดู Set zero โอเค สิบสามออนต่ำกว่าหนึ่งปอนด์นะครับอันนี้ต่ำกว่าหนึ่งปอนด์อีกรอบก็ได้ สิบสามออนเหมือนเดิม จุดก็แล้วแต่ ความสูงต่ำตรงนี้ก็นั่นแหละ ถือว่าค่าไม่ได้เพี้ยนกันมากครับ สิบสามจุดเก้า กับ สิบสามจุดสาม ก็อยู่ในแรงเดียวกันนะฮะเพราะมันคงไม่ได้โดดไปแบบปอนด์กว่าปอนด์ครึ่งก็ถือว่าโอเคแล้วครับเพราะฉะนั้น จะทำไก Glock Performance เนี่ยถามว่าทำง่ายกว่าไหมง่ายกว่าครับง่ายกว่า แต่ถ้าจะทำของ Timney บอกเลยปวดหัวมากแต่ต้องทำให้ได้ครับเดี๋ยวผมจะทำให้ได้และจะทำให้สำเร็จและทำมาให้ดูกันอีกนะครับก็ต้องไปเชื่อมเลเซอร์ ที่ housing ตัวนี้ที่บอกอะไอชุดไอเซียอยู่ที่อยู่ใน housing อะชุดเซียของเขาเนี่ย เนี่ย คือ พอ กดปุ๊บเนี่ย เนี่ยเขาต้องลงอยู่แล้วเป็นธรรมชาติเขาต้องลงอยู่แล้ว แล้วบีบค่อยลง เป็นธรรมชาติแต่ว่าของเขายาวของ Glock Performance เขายาวสูงกว่าสูงกว่านะครับสูงกว่าขึ้นมาสูงเลย เพราะนั้นเดี๋ยวตรงนี้ รอสักหน่อยครับเดี๋ยวจะ มีให้รับชมส่วนสปริงคืนไก สปริงคืนไกของ ของ Timney ใช้ได้แล้วนะครับสปริงคืนไกผมก็วางไว้ไหนแล้ว ไม่เป็นไรไม่เป็นไรจัดของเมื่อกี้นี้ก็ ย้ายคลิปก็เลยวางไว้ไหนแล้วไม่เป็นไรเดี๋ยวค่อยหาให้ ก็สปริงคืนไกใช้ได้แล้วครับเหลือแต่สปริงลิ้นหน้าไกอันนี้ลิ้นหน้าไกเขาเบาลิ้นหน้าไกของของเนี้ยเขาเบามากดูสิ แผ่วๆสัมผัสแผ่วๆเองแต่ของของเจ้า Timney เนี่ยเนี่ยอันเนี้ย ใช้นี่ดันยังมาเลยเนี่ยเห็นไหม ยังมาเลยแต่ของ Timney เขาหนึ่งปอนด์ครับหนักมาก ซึ่ง ผมก็ สั่งโรงงานทำแล้วรออีกสักวันสองวันครับจะได้เบาๆอย่างเงี้ย ลิ้น safe ไม่จำเป็นต้องหนักมากก็ได้ครับมันเป็นแค่ลิ้น safe นะครับ อ่านะครับผม ก็ ฝากติดตาม กดไลค์กดแชร์ได้นะครับผมยินดีแล้วจะมีความรู้อย่างนี้มาให้อีก เรื่อยๆ นะครับผมสวัสดีและขอบคุณที่รับชมนะครับผมสวัสดีครับ